เป็นเจ้าของรถยนต์ Suzuki Celerio Compact Eco Car สุดคุ้มค่าได้ง่ายแล้ววันนี้ กับราคาเริ่มต้นเพียง 319,900 บาท พร้อมโปรโมชั่นผ่อนเริ่มต้นเดือนละ 3,302 บาท นานสูงสุด 99 เดือน ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ suzuki.co.th หรือสอบถามได้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ ลุ้นการ์ดนักเตะสุดเจ๋ง พร้อมรับของรางวัลอีกมากมายและอย่าลืมทำภารกิจปลดล็อก กับเกมฟุตบอลอันดับหนึ่งที่คุณเล่นแล้วจะยิ่งหลงรัก ที่ FC ออนไลน์เท่านั้นคลิกลิงก์ด้านล่างโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดงครับก่อนเกมเจอกับแมนซีนัดชิงชนะเลิศศึก FA ครับและก็เป็นสัปดาห์สุดท้ายในบอลอังกฤษสัปดาห์นี้แล้วนะครับก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงยูโรในช่วงกลางเดือน วันนี้เนื้อหาที่นำมาฝากกันมีเรื่องของบรูโน่ แฟร์นันเดสครับคาเซมิโร่แล้วก็ลามูสฮอยลุน ข่าวที่ได้ลุ้นก่อนเกมเจอแมนซี่และก็ข่าวซื้อขายนักเตะในช่วงท้ายนำมาฝากกันครับสำหรับดีลใหม่ต่างๆที่อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นท่านไหนเพิ่งเข้ามารับชมช่องของพวกเราและชื่นชอบก็รบกวนฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับที่แมนยูสู้ตายขอบคุณมากครับ พรีเมียร์ลีกจบลงไปเรียบร้อยในฤดูกาล 2023-2024 ครับแมนยูไนเต็ดได้อันดับ 8 ในตารางไม่มีฟุตบอลยุโรปในฤดูกาลหน้าเว้นเสียแต่ว่าจะเอาชนะแมนซีได้ในนัดชิงชนะเลิศครับเพื่อคว้าสิทธิ์ไปเล่นยูโรปาลีกจากโควต้าแชมเปี้ยนในรายการนี้ ถ้าคว้าแชมป์ได้เนี่ยตัดโควต้าเชลซีออกไปให้ไปเล่นคอนเฟอเรนซ์แทนนิวคาสเซิลนะครับแต่ถ้าแมนซีได้แชมป์เอฟเอคัพ โควต้ายูโรปาจะเป็นของเชลซีที่ตามที่ 5 อย่างสเปอร์ไปเล่นในถ้วยรองของยุโรปแล้วคอนเฟอเรนซ์เป็นของนิวคาสเซิล แมนยูไนเต็ดไม่มีทางเลือกอื่นถ้าต้องการไปเล่นยูโรปาก็ต้องคว้าแชมป์เอฟเอคัพให้ได้ครับรายงานจากแดนชิดอนนักข่าวเดลติกบอกว่าเซอร์จิมเรดคลิฟคาดว่าจะเข้าไปดูเกมนี้ด้วยที่เวมบลีย์ในวันเสาร์นี้เวลา 3 ทุ่มตรงที่ไทยนะครับที่อังกฤษก็บ่าย 3 โมงตรง ซึ่งเป็นแมนเชสเตอร์ดาร์บี้2ปีติดในนัดตัดสินฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดของอังกฤษครับก่อนเกมนี้ก็มีบทสัมภาษณ์ของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าที่ทำให้แฟนๆไม่ค่อยสบายใจนะครับเพราะว่าเขาพูดทำนองว่าใกล้จะอำลาสโมสรแล้วมากกว่าที่จะอยู่ต่อในช่วงหลังจากนี้นะครับเป๊ปบอกว่าผมคุมทีมมาเข้าสู่ปีที่ 9 แล้วก็ใกล้จะอำลาทีมมากกว่าจะอยู่กับสโมสรต่อไปความรู้สึกตอนนี้คือผมต้องการอยู่กับทีมต่อไปในฤดูกาลหน้านะแต่ว่าระหว่างนั้นจะมีการพูดคุยกับสโมสรเองรอดูความต้องการของลูกทีมแล้วก็ต้องใช้เหตุผลหลายอย่างในการตัดสินใจ ฤดูกาลที่แล้วผมก็รู้สึกแบบนั้นหลังจากได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกผมถามตัวเองว่าจะอยู่ต่อไปทำไมในเมื่อเราได้ทุกอย่างแล้วโดยไม่เหลืออะไรให้ทำอีกแล้วนะ แต่เอาเข้าจริงผมก็มีสัญญากับสโมสรมีบางครั้งที่ผมเหนื่อยล้าแต่อีกหลายครั้งก็มีความสุขเหมือนกันผมตกหลุมรักช่วงเวลาแบบนี้แล้วไม่กี่วันถัดมาผมก็ได้เห็นฟุตบอลดีๆจากลูกทีม ได้ทำในสิ่งที่ไม่เคยทำมาก่อนอย่างได้แชมป์ 4 ปีติดในพรีเมียร์ลีก 7 ฤดูกาลหลังสุดนะครับเป๊ป กวาร์ดิโอลาพาแมนซีคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกไป 6 ครั้ง มีครั้งเดียวที่พลาดให้กับลิเวอร์พูลที่เหลือในพวกเขาสามารถทำได้หมดเลย อีก 2-3 ปีข้างหน้าถ้าเป๊ป กวาร์ดิโอลาลาแมนซีไปจริงๆ ไปคุมทีมใหม่ ก็อาจจะทำให้อาร์เซนอล สเปอร์ เชลซีรวมถึงยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยได้ลุ้นแชมป์มากขึ้นและไม่มีทีมใดผูกขาดแชมป์อีกต่อไป เพราะว่ากุนซือสุดยอดของโลกในฟุตบอลปัจจุบันเนี่ยอาจจะอำลาทีมไปในอีกไม่นานนี้ เดี๋ยวเราติกพูดถึงแนวทางการเล่นของแมนยูไนเต็ดใน 2 เกมล่าสุดครับที่ชนะนิวคาสเซิลแล้วก็ไบรตันซึ่งเป็นการเตรียมทีมก่อนจะไปเจอแมนซิตี้ ก็หลายๆคนเห็นวิธีการที่เปลี่ยนไปโดยเฉพาะการจัดผู้เล่นแดนกลางแล้วก็แดนบนนะครับเขาเลือกที่จะ drop รามุสฮอยลุนเป็นตัวสำรองแล้วก็เติมผู้เล่นแดนกลางที่เป็นมิดฟิลด์เข้ามาเพิ่มเล่นเหมือนเป็น 4-2-2-2 ในบางช่วงหรือ 4-1-4-1 ในบางจังหวะแล้วก็ใช้บรูโน่ แฟร์นันเดสกับสกอตต์แม็กโทมิเน่พุ่งเข้ากรอบเขตโทษก็ไม่รู้ว่าแนวทางนี้จะเป็นวิธีการเดียวกันที่จะไปเจอกับแมนซี่หรือเปล่าหรือว่าจะปรับระบบอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่า ผู้เล่นเซนเตอร์ทยอยกลับมากันครบแล้วแล้วก็อาจจะใช้คาเซมิโร่กลับมายืนมิดฟิลด์ตัวกลางอีกครั้งหนึ่งจับคู่กับคอบบี้ไมนูสิ่งหนึ่งที่นักวิเคราะห์มองว่าเปลี่ยนไปในช่วง 2 เกมหลังก็คือยูไนเต็ด counter pressing ได้ดีขึ้นและปิดแดนกลางได้ดีอยู่เป็นพักๆดีกว่าในช่วงหลังปีใหม่เป็นต้นมาที่นักเตะหลายคนเจ็บเยอะโดยเฉพาะเดือนกุมภาพันธ์มีนาคมและเมษายนที่กลางเนี่ยโล่งเป็นทุ่งอยู่หลายครั้งครับ อีกอย่างคือพัฒนาการของเดียโก้ดาโลที่ต้องปรับมาเป็น invert fullback ในบางช่วงบางตอนเติมขึ้นหน้าแล้วก็เข้ามาช่วยตรงกลางด้วยอีกทั้งยังต้องเล่นเกมรับในบางทีซึ่งดาโลพัฒนาขึ้นอย่างก้าวกระโดดจากช่วงเวลาที่ผ่านมาในยุคของโจเซ่มูรินโญ่และโอเลกุนนาร์โซชา จนหลายคนยกให้เป็นนักเตะที่พัฒนามากที่สุดในฤดูกาลนี้จากวิธีการเล่นที่แสดงออกมาในสนาม หากยูไนเต็ดมีเซนเตอร์แบ็กที่ไว้ใจได้กับการกลับมาของลิซานโด มาร์ติเนสและราฟาเอล วารานในเกมนัดชิงเกมรับด้านหลังรวมถึงการบิวอัพเกมน่าจะดีขึ้นครับเช่นเดียวกับมิดฟิลด์ตัวกลางที่คาเซมิโร่คงจะเล่นตำแหน่งถนัดอีกครั้งแล้วก็ช่วยกับคอบบี้ไมนูในการสอดประสานกันบรูโน่ แฟร์นันเดสที่พักมาประมาณครึ่งชั่วโมงในเกมล่าสุดลงเล่นแค่60 นาทีเนี่ยก็น่าจะมีสภาพร่างกายที่ดีกว่าในช่วงก่อนหน้านี้ ส่วนผู้เล่นเกมรุกด้านบนยังคงเป็นดาวรุ่งครับอามัดเดียโลอเลโนกานาโชแล้วก็ลามูสไฮลุนที่ต้องดูว่าจะลงสนามกันครบถ้วนเป็นตัวจริงหรือเปล่าหรือจะมีบางคนเป็นสำรองก่อนแล้วเปลี่ยนลงมาเพื่อซื้อความสดในช่วงท้ายในช่วงที่ซิตี้อ่อนแรงนะครับมาดูเรื่องราวภายในทีมกันต่อบรูโน่ แฟร์นันเดสเนี่ยสนใจจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับยูไนเต็ดเพื่อขยายจำนวนสัญญาออกไปแต่ดูเหมือนเอนิออสแล้วก็บอร์ดบริหารยังชะลอเรื่องนี้ไว้อยู่เพราะว่าต้องการที่จะดูเพดานค่าเหนื่อยรายรับรายจ่ายของสโมสรก่อนที่จะขยายสัญญาออกไป สัญญาบรูโน่เหลืออีก 2 ปีครับหมด 2026 และเขาอายุ 29 ปีในขณะนี้ กับค่าเหนื่อย 240,000 ปอนด์ถ้า เจรจาสัญญาฉบับใหม่ค่าเหนื่อยน่าจะพุ่งสูงขึ้นอีกเล็กน้อยหรือไม่ก็ใกล้เคียงจากเดิมคงจะไม่ยอมลดลงแน่นอน ในมุมผมสิ่งที่ต้องโฟกัสมากกว่าในช่วงซัมเมอร์คือการหาตัวช่วยบรูโน่ครับที่จะมาแบ่งเบาภาระหมุนเวียนกันเล่นให้กับบรูโน่แฟร์นันเดสได้พักบ้างในบางเกมแล้วก็มีคุณภาพที่ใกล้เคียงจากสิ่งที่บรูโน่ทำในสนาม ส่วนพี่ใหญ่คาเซมิโร่ที่เล่นได้ดีในเกมล่าสุดเจอไบรตันครับฟอร์มดีกว่าเกมเจอพาเลซแล้วก็เกมอาร์เซนอลที่ผิดพลาดเองไปก็บอกว่าตอนนี้รู้สึกว่าตัวเองมีพลังงานและสภาพจิตใจที่ดีเหมือนเดิมแล้วนะครับ หลายๆคนอาจจะพูดถึงอายุของเขาแต่เมื่อไม่นานนี้คุณจะเห็นเพื่อนของผมอย่างเตโกซิวาเนี่ยย้ายมาเล่นที่พรีเมียร์ลีกแล้วก็พิสูจน์ได้เห็นว่าเล่นได้นะ ขณะที่ฝั่งซิตี้ก็มีเควิน เดอบรอยน์ที่เล่นได้เหมือนกันเช่นเดียวกับโมซาลาห์ของลิเวอร์พูลที่บ่งบอกว่าอายุไม่ใช่ปัญหา แต่เราต้องวิเคราะห์การเล่นของเราอ่านเกมให้เป็นครับในจังหวะเข้าบอลหรือว่าจังหวะสอดประสานต่างๆคาเซมิโร่ทิ้งท้ายว่าตอนนี้ตัวเองยังมีความสุขดีกับชีวิตที่แมนเชสเตอร์และก็ที่แมนยูไนเต็ดครับ ยังสนุกกับการลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดและนั่นคือสิ่งที่ผมต้องการ คาเซมิโร่ให้สัมภาษณ์แบบนี้ก็ยังมีโอกาสที่เขาจะได้อยู่กับทีมต่อและยังมีความสุขดีกับทีมครับแม้ว่าจะเชื่อมโยงกับทีมในซาอุดิอาระเบียและก็ทีมในเมเจอร์ลีกสหรัฐอเมริกาเหมือนกัน มาดูบทสัมภาษณ์ของเอริกเทนฮากกันบ้างที่บอกว่าพรีเมียร์ลีกเนี่ยยากขึ้นทุกปีเลยครับแล้วก็เป็นความท้าทายที่เขาต้องเผชิญกับปัญหาตลอดทั้งฤดูกาล เรารู้ว่าการแข่งขันที่นี่ยากมากๆเราได้60แต้มในปีนี้จบอันดับ8เมื่อ2ปีก่อนยุคโอเลกุนนาร์โซชาและราล์ฟ รังนิกได้58คะแนนจบอันดับ6มันแตกต่างกันปีนี้การจบอันดับ8เราไม่ดีพอมันน่าผิดหวังช่วงครึ่งซีซั่นหลังเราปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างอยู่ตลอดเพราะว่าเซนเตอร์แบ็กเรามีปัญหาบาดเจ็บผลลัพธ์ที่ออกมาไม่ใช่เรื่องที่ดีครับซึ่งเราทำอะไรครึ่งกลางอยู่หลายครั้งแต่ตอนนี้นักเตะทยอยกลับมาแล้วและเราก็กำลังจะไปถึงนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลถ้วยพวกเขาต้องการกลับมาลงเล่นครับเราเหลืออีก1สัปดาห์เพื่อเตรียมพร้อมให้ดีที่สุดมาดูเรื่องของลามูสฮอยลุนกันบ้างครับที่ฟอร์มดีขึ้นมาใน2เกมหลังยิง2ประตูจากการลงเป็นตัวสำรองนะครับ แกรี่เนวิลเนี่ยแสดงความเห็นใจในรายการ The Overlap บอกว่าเขาเห็นใจฮอยลุนเพราะว่าเจอกับสถานการณ์ที่ยากตลอดทั้งฤดูกาลกับยูไนเต็ดฮอยลุนไม่รู้ว่าวิธีการเล่นรูปแบบของทีมเนี่ยคืออะไรครับไม่ว่าจะเป็นฝั่งริมเส้นปีก2ฝั่งจะเลี้ยงตัดเข้าในมาหรือว่ายืนชิดเส้นเราจะเห็นว่าเขาทำทางได้ดีอยู่หลายครั้งนะแต่ว่าจากริมเส้นเนี่ยจะเลี้ยงตัดเข้าในแล้วจะจ่ายบอลกันไปมา10กว่าครั้งก่อนที่จะบอลเข้ากรอบเขตโทษบางครั้งคุณจะเห็นว่าฮอยลุนวิ่งเข้ากรอบเขตโทษแล้วพยายามมีส่วนร่วมกับเกมช่วงเวลาแบบนั้นปีก2ฝั่งต้องกระชากให้สุดเส้นและเปิดบอลครอสเข้ามาเพื่อให้เขาจบสกอร์ ตอนนี้ต้องรอให้ยูไนเต็ดมีรูปแบบการเข้าทำที่สม่ำเสมอหรือแน่นอนก่อน แล้วมันก็จะเป็นเรื่องที่ดีขึ้นสำหรับฮอยลุนเพราะการเป็นกองหน้าของยูไนเต็ดไม่ง่ายเลยมาดูข่าวซื้อขายที่มาแรงในช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาครับแล้วก็เชื่อมโยงกับดีลฝั่งขาออกด้วย ดีลที่ไปแน่นอนแล้วครับก็คืออองโตนี่ มาร์เซลกับราเฟล วาราน2คนนี้แมนยูไนเต็ดจะประหยัดค่าเหนื่อยไปได้เยอะมากๆเช่นเดียวกับทอมฮีตันที่จะออกไปอีกคนหนึ่งหลังหมดสัญญาแล้วก็จอห์นนี่อีแวนที่อาจจะแขวนสตั๊ดนะครับตามข่าวก่อนหน้านี้นี่คือ4คนที่น่าจะชัวร์แล้ว หรือเกือบ 100% ขณะอีก3คนเนี่ยอาจจะยังไม่ 100% แต่ว่ามีโอกาสสูงก็คือเมสันกรีนวูด จอห์นซานโชและดอนนี่ฟันเบกครับทั้ง3คนอยู่ในสัญญายืมตัวกรีนวูดอยู่กับเกตาเฟ่ซานโชอยู่กับดอร์ทมุนด์แล้วก็ดอนนี่ฟันเบกอยู่กับแฟรงก์เฟิร์ต3คนนี้ชัดเจนว่าหลายๆคนสถานการณ์ต่างกัน กรีนวูดไม่ต้องการกลับมาที่อังกฤษขณะที่จอห์นซานโชมีปัญหากับเอริกเทนฮากน่าจะอยากย้ายไปเล่นที่ดอร์ทมุนด์ทีมเดิมมากกว่าขณะที่ดอนนี่ฟันเบกดูแล้วอนาคตลิบหลีเต็มทีที่จะได้อยู่ในทีมเทนฮากครับเขาถูกปล่อยยืมไปแล้วก็ไม่ค่อยได้ลงเล่นด้วยน่าจะเป็นอีกคนหนึ่งที่ได้ย้าย3คนนี้ยังมีสัญญากับทีมนะครับถ้าปล่อยได้ก็อาจจะได้ค่าตัวมาร่วมๆเกือบๆ100ล้านปอนด์หรือว่าน้อยกว่านั้นมากกว่านั้นขึ้นอยู่กับการเจรจาของบอร์ดบริหารชุดใหม่เมื่อรวมกับเงินที่ตามข่าวคือแมนยูไนเต็ดน่าจะมีงบให้ประมาณ100ล้านในซัมเมอร์นี้ที่ใช้งานได้ไม่โดนกฎ Financial Fair Play เล่นงานแล้วก็รอนักเตะฝั่งเขาออกที่ย้ายออกไปก็ทำให้ยูไนเต็ดน่าจะมีงบประมาณเพิ่มขึ้นครับ โดยที่สถานการณ์อันโตนี่ก็ยังไม่ชัดเจนในตำแหน่งปีกขวาว่าจะเป็นอย่างไรอามัดเดียโลเนี่ยเบียดตัวจริงขึ้นมาได้แล้วข่าวปีกขวาที่นักข่าวดังอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่พูดถึงบ่อยครั้งเหลือเกินในช่วงหลังก็คือไมเคิลโอลิเซ่เนี่ยบอกว่ายูไนเต็ดสนใจปีกวัย 22 ปีจริงๆครับแล้วก็ต้องการเซ็นสัญญาเข้ามาในช่วงซัมเมอร์แต่ว่าจะมีการแข่งขันในดีลนี้แน่นอนเพราะว่าโอลิเซ่อยู่ในรายชื่อของหลายสโมสรที่ต้องการตัวไปมีเชลซีแล้วก็มีนิวคาสเซิลรวมถึงอาร์เซนอลด้วยนะครับตอนนี้ความสนใจมีมากมายในตัวไมเคิลโอลิเซ่ที่ยิงเรียกราคาไปในช่วงท้ายฤดูกาลแต่ก็มีข้อมูลจากฝั่งลอนดอนเองอย่างฟุตบอลลอนดอนเนี่ยบอกว่าโอลิเซ่ชื่นชอบยูไนเต็ดเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว แม้ว่าโอลิเซ่จะเคยอยู่ในทีมเยาวชนของเชลซีถึง7ปีครับแล้วก็มาอยู่ในระบบอะคาเดมี่ของแมนซิตี้สุดท้ายไปที่เรดดิ้งและมาอยู่ที่พาเลซ ในช่วงปี 2021 เพราะฉะนั้นข้อมูลฝั่งลอนดอนเองก็เป็นสิ่งที่ยืนยันได้เหมือนกันว่าโอลิเซ่อาจจะมีโอกาส เข้ามาร่วมงานกับปีศาจแดงได้ถ้ามีข้อเสนอที่ถูกใจพาเลซและก็โน้มน้าวใจเข้ามาที่โรงละครแห่งความฝันนะครับ มารอดูกันว่ายูไนเต็ดจะทำสำเร็จหรือเปล่าในดีลนี้หรือจะต้องเปลี่ยนเป้าหมายหรืออาจจะได้แค่ตำแหน่งอื่นอย่างเซนเตอร์กองหน้ารวมถึงมิดฟิลด์รอติดตามกันในช่วงซัมเมอร์ครับวันนี้ถ้าชื่นชอบเนื้อหาที่นำมาฝากกันฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้แมนยูไนเต็ดทั้งตัวและหัวใจเราคือครอบครัวเดียวกันผมอ๋องแมนยูสู้ตายสวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกันและหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามพร้อมกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ